สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่ต้อยแล้วก็ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมากะ อากาศดีเนาะค่ะพี่น้อง อากาศดี มื้อนี้ฝนบ่ตกลิ้นพี่น้อง ฝนบ่ตกลิ้นเนาะค่ะ มื้อนี้ แต่ว่าซุมื้อนี้ตก ตกตลอดตกประจำเลย ตกตั้งแต่ยามกลางคืนพู้นล่ะค่ะมา มื้อนี้อากาศแจ่มใสค่ะ อากาศแจ่มใสของบ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ ก็สวัสดี FC ทุกๆทุกคนเนาะค่ะ โอ้ยแม่ต้อยก็ ยังอุยุอาญะอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแม่ต้อยสิพาไปรอบเบิงบริเวณรอบบ้านแสงทองฟินแลนด์ว่า ไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็ บ่ได้ ลงคลิปลงหยังให้ FC เบิ่งโดนเติบ ย่านพี่น้องลืมเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่ง ประกันค่ะไปเบิ่งแม่ต้อยสิพาเลาะเบิ่งยามมื้อเช้าจักคราวเนาะค่ะ มาพร้อมด้วยลูกชายเต้เหมือนเดิม พี่น้อง ลูกชายเต้ บริเวณรอบบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮากำลังเขียวชอุ่มพี่น้อง ปลูกหญ้ากำลังปลูกหญ้าดำเนินปลูกหญ้าออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นต้น จักต้นอีหยังดอกแม่ต้อยก็บ่ฮู้จักชื่อลืมมันคือต้นบักตาลบ้านเฮานี่พี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่แม่นต้นบักตาล แม่ต้อยก็สิอยากปึกๆไปแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ พาย่างเลาะย่างชมจักคราวก่อน บ่ค่อยได้ว่างย่างเลาะย่างชม ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นลูกไปพุ่น ไปไปไป นี่คือต้นไม้เขาเจ้า ทีมงานเขาเจ้าก็กำลังจะมาปลูก แต่ว่ายังบ่ได้ปลูกเนาะค่ะ หลายต้นหลายอย่างหลาย ชนิด ปลูกไปแหน่แล้วก็มี อย่าเข้าไปว่าไรอย่าเข้าไป นี่เป็นโรงครัวเนาะค่ะ ว่าโรงครัว โรงครัวโรงอาหาร ก็กำลังตั้งเสาตั้งหยัง ตั้งเสาตั้งหยังขึ้น แล้วเนาะค่ะ การก่อสร้างของเพิ่นแม่ต้อยก็บ่ค่อยได้มา ในเมืองเว้น เพราะว่าเพิ่นค่าก่อสร้างให้มากรีดเกะกะทางเพิ่น ตรงนั้นก็จะเป็น ก้อนหินน้ำตก โอ้ยจะแม่นอยากเข้ากล้อง เอาเอาเอา เหลือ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 อยู่ เอาเหลือ เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตกก้อนหินก้อนหยังเนาะค่ะ เฮ็ดน้ำตกเฮ็ดหยังกัน เพิ่นทีมงานของเพิ่นก็จะเฮ็ด เป็นน้ำตก แบบสวยงาม บริเวณบ้าน แสงทองฟินแลนด์ของเฮาเนาะค่ะ ล้อมรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร ร้านอาหาร อาคารร้านอาหารเนาะค่ะ หม้องเป็นน้ำตกติพี่น้องสิเป็นตางาม เป็นตาสวยงาม ทีมงานของเพิ่นก็ ยกหินยกหยังไปตั้งไปหยังไว้เนาะค่ะ ก่อฐานพื้นฐานพื้นหยัง ไปตั้งไว้แล้วนี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นแบบ ที่นั่งกินอาหารแล้วก็ เบิ่งน้ำตกไปนำแบบสวยงามเลยเนาะค่ะ พู้นผู้สำรวจการงานของข้อย ผู้สำรวจงาน ตกแน่ละเท้า ตกแน่ละเท้าเอ้ยเท้า ตกแน่ละ สำรวจอีหยังละตกแน่ละเท้า ลูกชายข้อย อย่ามานี่เด้มันสิตก เออ ไปหม้องอื่น ย่างไปหม้องอื่น พู้นย่างไปทางอื่นพู้น ลูกชายข้อยมาสำรวจงาน เออ สำรวจงานซั่นบ่ เอ้ย ลงมาบ่ได้แล้วเอ้ย ขึ้นไปจั่งใดหว่างหนึ่งหั้น ขึ้นไปจั่งใดหว่างหนึ่งหั้นคือลงมาบ่ได้ ฮะ ขึ้นไปจั่งใดจั่งลงมาบ่ได้ พ่อใหญ่เฒ่า หมูเฒ่า ย่างมาทางพี้บัดพี่น้อง ซุมื้อฝนตกมาบ่ได้ค่ะ ฝนตกมาบ่ได้มันหล่ม ทางพี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะค่ะ สระว่ายน้ำ เป็นสระว่ายน้ำแต่ว่ากะกำลังดำเนินการเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ กำลังดำเนินการทำไปเรื่อยๆ หัวหน้าข่อยพาย่างเลาะ หัวหน้าพาย่างเลาะแต่เช้า หัวหน้าเต้ นี่เนาะค่ะ มื้อนี้ย่างไปได้อยู่ มื้อนี้ฝนบ่ตก ซุมื้อฝนตกย่างมาบ่ได้ มันเละ โอ้ อ่างน้ำ อ่างน้ำใหญ่กับอ่างน้ำน้อย ก็จะเป็นแบบประมาณมีน้ำพุนำเนาะค่ะ โอ้ย บริเวณอ่างน้ำ ทางพุ้นก็จะประมาณแบบว่าเฮ็ดให้เด็กเล่น เด็กนำ เด็กน้อยลงเล่นนำ หม่องเลิกหม่องตื้นเนาะค่ะ บริเวณน้ำ สระว่ายน้ำ บริเวณก่อสร้าง กำลังเป็นสวนไปหมดล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มาแต่ก่อนนี่มาเดี๋ยวนี้หลงหมดแล้วนี่ เพราะว่าบริเวณเฮ็ดเป็นก่อสร้างหมดล่ะ ปูหญ้าปูหยังแล้วแล้วเรียบร้อยหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง โครงการระยะต่อไปเนาะค่ะ เฮ็ดหยังบัด ไปขวดทรายเพิ่นล่ะบัด ลูกชายข้อยเนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นหอพักนะคะ เป็นหอพัก เบิ่งลูกชายข้อยตีนใหญ่ๆ มันหยุมเอา หยุมเอา หยุมหาหยังล่ะ หยุมหาหยังล่ะพ่อใหญ่เต้ หือ เป็นตาซังคัก พุ้นน่ะ ตีนใหญ่ๆ ขวดเอา โอ้ เขี่ยขี้ดินมาหาแม่ เขี่ยขี้ดินมาหาแม่ใหญ่ต้อยแล้ว จั่งใดก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ พาชมบริเวณบ้านแสงทองฟินแลนด์ตอนเช้าค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้พ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้า แม่ต้อยก็สิพยายามทยอยคอยอัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยกับลูกชาย เบิ่งลูกชายข่อยไปกวาดขี้ดินทรายแล้วก็เข้าไปนอน ฝากเป็นกำลังใจคลิปนี้ให้นำแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ